เช้านี้ก็บรรยากาศดีมากเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำก้อน้ำชุนเขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ
Okay.
อันนี้ก็ กาแฟฟรี
Wow.
วิว แปดล้าน สวยงามมากโอ้โห แดดเปรี้ยงเลยนะครับแต่อากาศเย็นนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่สิบแปดองศาเซลเซียส เช้านี้ก็อยู่ที่เขาค้อเดี๋ยวเราก็จะไป ทับเบิกกัน ไปครับไปไป
เก็บกระเป๋า วันนี้เราจะออกเดินทาง จิบเบียร์เบาๆ ขับรถไปไกลสุดขอบฟ้า ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ภูฟ้าเพียงดินสาม รู้น่าจะเป็นเลขสามนะครับก็นี่ครับก็อยู่ที่ทับเบิก มีรถไอติมขึ้นมาขายด้วยครับ ถามกันจังว่าขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม อันนี้ก็ใช้ มิวเอ็กนะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า สบายสบาย
Okay.
ดูวิวดูวิว หมอกอะไรนักหนาเนี่ยโอ้โห สวยงามสวยงาม ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงสี่สิบห้า หมอกยังเต็มอยู่เลยนะครับและนี่ตรงนู้นก็คือผาหัวสิงก็เดี๋ยวจะไปตรงนู้นกันนะครับผาหัวสิง ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ ภูหินล่องกล้านะครับอุทยานแห่งชาติภูหินล่องกล้านะครับวันนี้ก็จะไป
Okay.
ผาชูธงนี่ครับ ไปผาชูธงแล้วก็ต้องไปลานหินปุ่ม อันนี้ก็คือเพื่อน ร่วมทางของเรานะครับเด็กหญิงจินนี่นี่เอง แต่ปามี่กับนินจาไม่ไปนะครับนอนนอนอยู่รถ ไปไปดีกว่า ก็จะมีมัคคุเทศก์ไปด้วยนะครับนี่นะครับมัคคุเทศก์ของเราชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
พี่เย่งครับผม
พี่เย่งพี่เย่งนี่นะครับก็เป็นมัคคุเทศก์ของเราเดี๋ยวจะพาไปนะครับไปเยี่ยมชมประวัติศาสตร์แล้วก็ เรื่องราวมากมายของนี่นะครับที่ภูหินร่องกล้านะครับเดี๋ยวเขาจะเป็นคนอธิบายไป ตรงนี้สวยมากเลยนะครับเห็นวิวสวยงามเลย
ผาชูธง
นู่นนะครับ ผาชูธงที่เราจะไปกัน
อ่า
ตรงนู้นนู่น
อ่า
ไกลๆริบๆเลยนะครับเห็นธงชาติอยู่นั่นนะครับ
เมื่อในอดีตคือปีสองห้าหนึ่งห้าคือสองพันห้าร้อยสิบห้า
สองพันห้าร้อยสิบห้า
เมื่อฝ่ายทหารฝ่ายคอมมิวนิสต์อ่ะเมื่อรบชนะทุกครั้งก็คือจับ ใช้เป็นจุดที่ประกาศชัยชนะ
อ๋อประกาศชัยชนะ
แบบทองทองสีแดงมาโบกมาชูตรงนี้นะ
แต่ก่อนใช้ธงธงธงแดงหรือธงธงชาติ
สัญลักษณ์ อ่ะค้อนกระเขียว ธงสีแดงค้อนกระเขียวนะอ่ะ
อ๋อ
ที่มีสัญลักษณ์คู่ค้อนกระเขียวค้อนกระเขียวหมายถึงกรรมกรชาวนาเกษตรกร สีแดงหมายถึงผู้นำพรรคเนาะเวลารถชนะก็เอามาโบกมาชูก็หลังๆที่สงครามไม่มีแล้วก็คือยุติสงครามแบบปรองดองร่วมพัฒนาชาติไทยทั้งหมดสงครามจบยุติก็เลยเอาธงชาติไทยมาป่านี้คอนหมายก็เรียกว่าผาชูธงเนาะอ่า
อ๋อ อ๋อ Okay.
อืม
ผาหินกบครับ
ใช่อยู่ตรงนี้มงเนี่ยมาจากใคร
เหมือนกบเลย
มันใกล้เคียงกบอ้าปากแต่ว่าปากด้านล่างไม่มีละแต่มอสที่เหมือนลูกตาก็หลุดละไม่มีปกติมันจะ
ใครจะวางไว้ครับ
ก็น้ำอ่ะไม่มีใครที่จะยกก้อนหินหนักขนาดนี้มาตั้งมาวางไว้เพราะนอกจาก
สมัยก่อนนี่น้ำน่าจะท่วม
น้ำอยู่จมอยู่ใต้น้ำเนี่ย
น้ำน่าจะท่วมเพราะว่ามีคราบตะไคร่ด้วย
ครับผมน้ำแบบ ติดแค่สองฝั่งนี้เดียวนะ
เนี่ยมีคราบตะไคร่
ครับผมอันนี้เป็น
เขาบอกว่าน้ำท่วมแล้วก็
ใช่
พัดหินมาวางไว้ตรงนี้
เรือเรือโลกก้อนหินมันจะทรงตัวยุตัวตามจากใต้น้ำอ่ะ
แล้วพอน้ำน้ำลงปุ๊บก็อยู่นี่เลย
อ่าเคยจมอยู่ใต้น้ำมาก่อน
อืม
ก็เลยมีหินซ้อนที่เหมือนคนเอามายกมาตั้งมาวางไว้
เพราะตรงนี้มีคราบตะไคร่กันไหลเนี่ยนะครับ
พวกนี้จะเป็นลายเข้มเป็นเป็นกัก
น้ำท่วม ตรงนี้ก็เรียกว่าผาหัวใจหินนะครับ นี่นะครับหินซ้อนเหมือนกันเหมือนกับผากบนะครับ แล้วก็อึ๊บ อึ๊บ จะหล่นแล้วจะหล่นแล้วอึ๊บ อึ๊บสัน
เหนื่อยมาก
นี่จะเป็นผานาคราชนะครับนี่ก็จะเหมือนหัวพญานาค
หัวมังกรหัวพญานาค
นู่นนะครับ นั่นนะครับข้างบนน่ะเราต้องจินตนาการเอาเอง
ครับผม
อืม
สมองเราว่าคิดว่าเป็นอะไรก็เป็นได้
ใช่ เขาเรียกว่า ผานาคราช
ครับผม
ต่อต่อต่อ มาถึงแล้วนะครับ ลานหินปุ่มนี่ครับปุ่มเพียบเลย แล้วดูวิว โอ้โห
นะจะเป็นนักทวงไทยพิษณุโลกเนาะตรงนี้เนาะ
วิวร้อยล้าน โอ้โห สุดลูกหูลูกตา
อันนี้คือจะเป็นจุดพักฟื้นคนไข้ของฝ่ายทหารฝ่ายคอมมิวนิสต์สมัยก่อนเนาะโรงพยาบาลเขาจะอยู่ตรงข้ามตรงนี้เช้าเย็นน่ะเขาจะเอาคนไข้มานั่งแบบพักผ่อนพักฟื้นแบบธรรมชาตินะ
อืม
ลมก็จะเหมือนพัดลมเอธรรมชาติเนาะเย็นมาแต่ว่าต้องมาเช้ากับเย็นถ้า
อืม
สายๆมันจะร้อนเรียกว่าจุดพักฟื้นคนไข้นะดีนะ
ก็ใครปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวก็มานอนได้นะครับมันมีปุ่ม
ครับผม ครับผม นะพักฟื้น
ใครปวดหลังก็ได้เลย
ครับผม
เนี่ย ปวดหลังก็นอนอย่างนี้เนี่ย
ได้
อ่า
นวดเท้านวด
เออ
นวดตัวเลย
ดี เยี่ยม ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นผาแก่งลาดนะครับ
เป็นจุดชมวิวเนาะ
จุดชมวิว
ครับผม
ที่
ครับผม
ดีดูแล้วจะจะขาสั่นมากเลยนะครับอ่ะตากล้องลงมาดู ตากล้องลงมาดู
สมัย เมื่อเมื่อเมื่อย้อนในอดีตก็คือหมู่บ้านเก่งล่าที่หน้าผาตรงนี้น่ะสมัยที่ยิงมา
ลงไหม โหขาสั่นเลย
ไทยในเขตฐาน
หอบเลยนะครับก็ถึงแล้วนะครับผาชูธงเนี่ยอยู่ข้างบน ทีนี้เป็นไงครับเป็นไงครับ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อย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 ไปครับขึ้นไปชูธงกันดีกว่าไป ดูวิวครับ โอ้โหสุดยอด สุดยอดแล้วสุดยอดที่สุดแล้ว สุดลูกหูลูกตาเลย นี่นะครับผู้พิชิตผาชูธงชูเลยฮึบ เย้ ก็กลับมาแล้วนะครับ ก็ขอบขอบคุณขอบคุณพี่เหยงมากเลยนะครับนี่ครับเป็นมัคคุเทศก์เป็นไกด์นำทางนะครับก็ได้ความรู้เยอะแยะเลย นี่อะไรครับเนี่ยรู้ต่างดาว
<laughs> ใส่หน้ากากด้วยแว่นตา
ครับก็จบแล้วนะครับทริป ทับเบิกกับภูหินร่องกล้านะครับ วันนี้ก็สนุกสนานเหนื่อยมากเลยนะครับ จะให้ไปเที่ยวไหนต่อก็คอมเมนต์กันมานะครับ สำหรับวันนี้ก็ล่ำลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ